สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักคนโสด Random อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้ว เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่สิบสี่ เลขสวยมากๆทีเดียวนะคะ หลายๆท่านได้เจอเนื้อคู่ละได้แต่งงานแล้วส่งข่าวคราวมาดีใจด้วย และหลายๆท่านก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนความคิดหันมามีความเชื่อแล้วก็กลับมาดูแล take care ตัวเองนะคะ Love yourself first บอกไว้เลยว่ารักตัวเองก่อนคุณถึงจะดึงดูดความรักและเนื้อคู่ที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณได้นั่นเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งรัวๆเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีอย่างนี้อื่นๆอีกมากมายนะคะ Facebook ข้อความความรัก อินสตาแกรม หินมงคลวัตถุมงคลนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดสำหรับติดต่อแอดมินเกี่ยวกับเรื่องหินมงคลวัตถุมงคลนะคะ สนใจชิ้นไหนอ่านรายละเอียดให้ดี ลิงก์ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมา เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าคนโสด random นะคะหนนี้เนื้อคู่ของคุณหรือว่าคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครนะคะ ลักษณะเอ่ยคุณสมบัติเอ่ยแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยอ่านให้โดยละเอียดเหมือนเช่นเคยนะคะ เอาล่ะน่าจะครบถ้วนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับหินคนโสดก็คลิกไปที่ Instagram นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอทราบพลังงานคนโสด Random อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะคะสำหรับทุกๆท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ ขอทราบพลังงานคนโสด Random สักหน่อยหนึ่งนะ เป็นยังไงบ้างอะ Energy ด้านหลัง Playfulness มีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดทแน่ๆนะคะอ่ะแล้วยังไงต่อนะ Energy Romance Feeling Retreat ขึ้นแล้วนะคะ หลายๆท่านได้เจอแล้วแหละ หลังจากผ่านเรื่องราวที่เจ็บช้ำน้ำใจ เรื่องราวที่ไม่สบายใจนะคะ หลังจากที่คุณได้กลับมารักตัวเองนะคะ หันกลับมาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็น vibration ที่ดี ถ้าใครยังไม่ได้ทำ ทำซะเนาะ กลับมาเห็นคุณค่า ใครบางคนที่เขาจากไปนะคะไม่ต้องไปหาเหตุผลให้อยู่กับปัจจุบันเข้าไว้นะคะ ปัจจุบันใครที่อยู่เคียงข้างเราให้เอาใจใส่คนนั้นมากที่สุด ถ้าบอกว่าไม่มีใครเลยก็ตัวคนเองนั่นแหละ ที่คอยดูแลตัวคนเองอยู่ ให้ดูแลเขาหรือเธอคนนั้นอย่างดีที่สุด ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นหลงทางเศร้าโดดเดี่ยวให้โอบกอดเขาหรือเธอคนนั้นไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปหวนนึกถึงอดีต ให้ดึงตัวเองกลับมาในปัจจุบันนะคะ ให้ได้ เพราะว่าตอนนี้หนทางความรักของคุณสว่างไสว นะ จะมีเกณฑ์ได้ออกเดทกับคนที่คุณรู้สึกโรแมนติกสุดๆ แล้วก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ใครจะไปรู้เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย หลายๆท่านน่าจะเจอแล้ว แล้วมีเกณฑ์การวางแผนจะเจอกันในเร็วๆนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมาแค่เริ่มต้นก็ feel good แล้วนะ รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานโดยรวมนะ เรามา clarify ผ่านทาง Tarot card กันดีกว่านะคะแหมมีกระดกลิ้นด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอทราบพลังงานคนโสดนะคะ Romantic Feeling อยากจะบอกคุณว่าอะไร Eight of Water ถึงเวลาของคุณแล้วล่ะนะ อยู่เงาเงาโดดเดี่ยวมานานเต็มทีแล้วนะ คงจะไม่ต้องอยู่คนเดียว แล้วล่ะ Four of Air นะคะ Four of Swords อืม การสื่อสารมาถึงแล้ว ขอ clarify เพิ่มนะคะ อืม เป็นหกเหรียญเลย ดีทีเดียว ขออีกหนึ่งใบค่ะ สิบเหรียญ ยังไงได้แต่งแน่แหละ ถามว่าได้แต่งไหมได้แต่งแหละ <laughs> ได้แต่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พลังงานด้านหลังเป็น Six of Cups อืม คนของคุณที่จะเข้ามาหนนี้ เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกัน โชคดีนะที่ Six of Cups เนี่ยอยู่ใน in the near future นั่นหมายถึงว่าในอนาคตอันใกล้คุณจะได้เจอคนที่ชะตาผูกพันกัน ซึ่งไม่ใช่คนรักเก่าที่กลับคืนมานะคะ ไม่ใช่แน่นอนนะ เพราะไม่ได้อยู่ใน main energy จะอยู่ใน in the near future เนี่ย energy ผมบอกว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่กับ past life relationship หรือเนื้อคู่ในอดีตชาติของคุณที่เฝ้าอธิษฐานนะคะ เฝ้ารอมาเนิ่นนาน และในเวลานี้อีกประมาณ แปด สัปดาห์ก่อนหรือหลังเดือน แปด เกี่ยวเนื่องกับหมายเลข แปด ไม่ว่าจะเป็นวันที่หรือเดือนเกิด มีเกณฑ์ว่าคุณและเขาจะได้เจอเจอกัน และดูเหมือนว่าจะได้เจอเจอสานสัมพันธ์กันผ่านทางโซเชียล มันค่อนข้างชัดเนาะ ถ้าเป็นหมายไม้เท้าเนี่ย ก็คือว่ายังไงก็คงจะหลีกไม่พ้นทางโซเชียลมีเดียแน่ๆ ดังนั้นคุณหลายๆท่านน่าที่จะได้พูดคุยกับเขาหรือเธอคนนี้แล้วผ่านทางโซเชียลมีเดีย แนะนำอีกนิดนึงว่าพอเวลาผู้อ่านบอกว่าโซเชียลมีเดียขอร้องเลยว่าให้ขอคุยวิดีโอคอลให้มั่นใจว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ แล้วก็เวลา call วิดีโอให้ ถามคำถามเยอะๆให้เขาโต้ตอบ ถ้าวิดีโอมาในลักษณะเต็มยศแล้วปากขยับขยับไม่ตรงนะคะ หรือว่าปากเคลื่อนช้ากว่าเคลื่อนเร็วกว่าอาจจะเป็นสแกมเมอร์ สั่งให้เขาโชว์มือโชว์ไม้หรือว่าดูสีตาถ้าเขาไม่สามารถทำตามคำสั่งได้ก็เป็นสแกมเมอร์นะคะ ไม่ยากเกินความสามารถนะผู้อ่านสอนเทคนิคจนตอนนี้แอดมินเขาไม่เคยเจอสแกมเมอร์อีกเลยนะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ดังนั้นเวลาที่เจอใครอย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นคนที่ใช่ ให้เช็คดูให้ดีนะคะ ซึ่งแน่นอนคุณมีเกณฑ์จะได้เจออยู่แล้วล่ะ แต่เพียงแต่ว่าให้รอบคอบกับตัวเองหน่อย คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ ก็เรียกได้ว่าได้เจอสายเปย์สมดังรอคอยนะ คุณอาจจะรอคอยมานานหลายๆท่านอาจจะโสดมาเกินกว่า แปด ปีแล้ว หรือว่า แปด เดือนนะ หรือว่าเพิ่งยุติความสัมพันธ์มา อาจจะเรียกได้ว่าเกือบปีอ่ะ จุดแปดเดือนนี่คือเกือบปีแล้วนะคะ มีช่วงของการเยียวยาพักฟื้นอยู่กับตัวเองอะไรใดๆเลยทำมาหมดแล้ว ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือเนื้อคู่ที่มีความผูกพันกันแต่ชาติปางก่อนเนี่ยถึงคิวเขาละที่จะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้ Energy เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ แล้วก็ Energy เป็นสิบเหรียญนั่นหมายความว่าเป็นคนที่ คุณจะได้แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิตนะ Energy เนี่ยเป็นเศรษฐีผู้ใจดีมีเมตตาดีกว่า Six of Earth นะคะ คือเป็นคนที่มีพลังงานของแข่งการให้ ถ้าคุณไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศไว้นะคะ ก็ให้ขอพรว่าขอให้เป็นผู้ให้เช่นเดียวกับท่านน่ะคุณจะได้คนที่เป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 แบบยังหนักเลยขอแล้วก็วางใจด้วยนะ ไม่ใช่ไปขอซ้ำๆซากๆจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สึกหงุดหงิดใจนะส่งอะไรก็ได้มาให้แล้วมันจะกลายเป็นว่าไม่ตรงนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราขออะไรไปแล้วเราเรามั่นใจแล้วแหละว่าได้รับนะ เราจะได้รับสิ่งนั้นนะเร็ว เพราะว่ามันเหมือนเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วไงแต่ถ้าขอแล้วเมื่อไหร่จะได้อะเมื่อไหร่จะเจอแล้วนานไหมอะแล้วขออีกอย่างเงี้ยมันทำให้เจอช้านะยกตัวอย่างเช่นว่า เปรียบเทียบเอาง่ายๆเนาะผู้อ่านมีคุณยายชวดซึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิต คุณยายชวดจะเป็นคนที่มีความเชื่อมากนะเชื่อในตัวเรามากเลยนะท่านก็จะบอกว่าเนี่ยอยากทานขนมยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตนะเป็นแต่เป็นขนมนำเข้านะ อยากทานอยากลองผู้อ่านก็รับปากว่าได้เดี๋ยวหามาให้แกก็พยักหน้าว่าโอเค เดี๋ยวยายรอหนูนะจากนั้นผู้อ่านก็ไปหาไปดูไปเช็คนะคะแล้วก็ ให้แอดมินช่วยดูเนาะแอดมินเดียในเลขาของผู้อ่านเนี่ยช่วยดูนะก็ได้ได้เร็วด้วยแล้วก็รีบไปจัดหามาให้ส่วนคุณพ่อของผู้อ่านนั้นนะคะ อ่าตอนนี้ท่านเป็นอัลไซเมอร์นะก็อยู่ nursing home นะหลังจากเสร็จภารกิจผู้อ่านก็จะต้องไปนั่งอ่านนิทานให้แกทุกเย็นแหละนะคะให้ท่านทุกเย็น ท่านเป็นคนที่ขี้สงสัยมากนะคะ สงสัยเหลือเกินเช่นท่านขอให้ท่านเป็นข้าราชการชั้นสูงระดับสูงนิดนึงนะคะท่านก็ท่านแล้วท่านเป็นคนเนี้ยท่านบอกว่าขอกางเกงขอชุดสีกากีหนึ่งเซตนะเพื่อที่จะเอามาเตรียมนะติดเครื่องแบบติดนู่นนี่ใช่ไหมคะก็บอกว่าได้สิเดี๋ยวจัดให้เราอะรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณพ่อของเราอะสไตล์ไหนชอบสีไหนแต่ท่านจะคอยเตือนว่าอย่าลืมกางเกงนะอย่าลืมสีนี้นะอย่าลืมนะอย่าลืมว่าจะต้องเป็นแบบนี้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วไงอย่าลืมต้องเป็นแบบนั้นซึ่งซึ่งเราเป็นคนจดและจำอยู่แล้วพอย้ำมากๆเขาเมื่อไหร่จะได้ล่ะเจอหรือยังเพราะว่าอันนี้มันปราณีตกว่าปราณีตกว่าขนมถูกไหม เรากลับกลายเป็นความรู้สึกว่าตายแล้วรีบเหรอนั้นเราต้องรีบหาหรือว่าอาจจะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญซื้อๆมันจบๆพอไปซื้อมาให้ท่านปรากฏว่าเห็นไหมมันไม่ตรงเพราะร้านประจำน่ะเขาจะต้องใช้เวลาปราณีตนะคะในการตัดเย็บ นะผ้าเพื่อสีเสือปรากฏว่าไปซื้อร้านอื่นมาให้นะคะ ปรากฏว่าต้องเอาไปแก้ทรงยับเลยสุดท้ายก็คือต้องขายไปอยู่ดีแล้วก็รอร้านประจำ นั่นแหละนี่คือตัวอย่างว่าใครได้เร็วใครได้ช้าอย่าให้ Universe รู้สึกหงุดหงิดอย่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สึกหงุดหงิดเอ๊ะฉันรู้แล้วอ่ะแค่ขอเนี่ยบอกมาฉันรู้แล้วเดี๋ยวของเธอมันประณีตเธอก็ต้องรอหน่อยนะดังนั้นให้สบายใจว่าขอแล้วท่านรับปากแล้วเดี๋ยวก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันคุณจะได้ไม่โสดนานไงนะไม่ต้องมีคำถามแล้วไม่ต้องมาพิมพ์ว่าตั้งนานแล้วไม่เจอถอดใจถ้าคุณถอดใจคุณต้องไม่ดูคลิปสิถ้าคุณมาดูคลิปไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรแปลว่าลึกๆจิตใต้สำนึกของคุณมีความเชื่อและเนื้อคู่ของคุณรออยู่แต่คุณปิดประตูยังไม่ได้ล็อกก่อนนะคะก็อย่าเพิ่งล็อกก่อนเปิดประตูออกมาพาตัวเองออกไปเดินเล่นไปดูคนที่เขาสำเร็จค่ะไปมีความสุขนะคะอยู่กับปัจจุบันค่ะนะคะทุกลมขณะอยู่กับปัจจุบันนะคะยกตัวอย่างเช่นเวลารอรถเมล์นะคะเอ่อรอสายที่เราต้องการจะขึ้น อีกคนนึงรอด้วยความหงุดหงิดร้อนเหนื่อยอยากกลับบ้านแล้วเมื่อไหร่จะมาอีกคนนึงไถฟีด TikTok ดูเล่นสักพักเงยหน้ามารถเมล์ถึงแล้ว ดังนี้เป็นต้นนะคะทำใจให้มันสบายได้แบบนี้นะชิวๆว่าเดี๋ยวรถมันก็มาแล้วก็มาจริงๆนะคะอ่ะทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นเศรษฐีผู้ใจดีมีเมตตานะนั่นหมายความว่าเขาจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นไหมคะว่าพลังงานเขาตีคู่กับครอบครัวนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เขามาเนี่ยจะเข้ามาดูแลนะคะ ตัวคุณและครอบครัวของคุณ หรือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นอยู่ในใจ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่รักสงบนะคะ บุคลิกหน้าตาก็คือออกแนวเศรษฐีเลย อาจจะเป็นคนเจ้าเนื้อหน่อยนะคะ แล้วก็ภูมิฐาน มียานพาหนะ มีเอ่อเครื่องประดับ เครื่องเคราที่มันมียี่ห้อนะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่อวดตัว ออกแนวจะเป็นแนวที่เรียกว่าเรียบแต่ว่าดูแพงเนี่ยประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณน่าจะได้เจอสายเปย์ลักษณะตะวันออกกลางหรือหรือยุโรปฝั่งอิตาลีอะไรประมาณนี้นะสูงกำยำอะไรประมาณนี้ก็คล้ายๆในแบบอยู่นะ แล้วก็หล่อสวยตามวัยนะคะ แต่ว่าดูดีดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ด้วยความที่เป็นคนอิ่มบุญ คนคนนี้เป็นคนชอบทำบุญให้ทานด้วย ถือว่าคุณโชคดีมากที่ได้เจอเศรษฐีผู้ใจดีมีเมตตาคนนี้นะคะ เศรษฐีอยู่ในระดับที่มัน balance กับตัวคุณนั่นแหละนะ เพราะจักรวาลจะดึงคนที่ศีลเสมอมาให้นะ แล้วก็เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ เป็นคนที่อาจจะต้องเป็นผู้นำและปกครองคนหมู่มากด้วย ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการค้าการลงทุนนะคะสำหรับคนคนนี้ เขาก็ลงทุนของเขานะ ถ้าเขามาชวนคุณลงทุนบล็อกไปเลยนั่นสแกมเมอร์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเงินเก็บเงินในบัญชีเยอะมากอะ่ะ เรียกได้ว่าถ้าคุณเจอได้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาหรือเจอคนนี้คุณก็จะสุขสบาย แต่ทีนี้ว่าอายุเนี่ยอาจจะต่างจากคุณเยอะนะคุณผู้หญิงเขาอาจจะอยู่ในวัยที่ใกล้เกษียณแล้วนะหรือเกษียณอยากที่จะมีคนรักอยู่เคียงข้างแล้วก็พร้อม support ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่เรียกได้ว่ามีความมีเหตุมีผลเยอะ มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะ แล้วก็เป็นคนเจ้าทรัพย์ เป็นคนที่วางแผนธุรกิจดีมาก เป็นเจ้าของธุรกิจ สิ่งที่ทำให้เขาหลงใหลหรือคลั่งไคล้ในตัวคุณมากที่สุดก็คือความดีงามของคุณ ความซื่อสัตย์ของคุณ และความไม่เอาเปรียบของคุณ ต่อให้คุณจะรู้ว่าเขามีฐานะแค่ไหน คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนั่นมันเงินของ you นะ I เป็นผู้ชาย I ก็ต้องดูแล take care ตัว I และตัว you ได้ เขาจะรู้สึกประทับใจสุดๆ เพราะแต่งงานกันไปแล้วบอกแล้วว่าไม่มีคำว่าขัดสน เพราะ energy สิบเหรียญมันอุดมสมบูรณ์จริงๆ ระยะเวลาบอกไปแล้ว หน้าที่การงานบอกไปแล้ว การเจอเจอบอกไปแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นทางโซเชียลแล้วเหมือนจะได้เจอ แล้วก็รอคอยการเดินทางมาเจอเจอกัน หลายท่านอาจจะมีเกณฑ์การเรียกได้ว่า cancel การเจอไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เหมือนคุยกันมานานแล้ว cancel ไปรอบหนึ่ง เพราะติดภารกิจหรืออาจจะเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมานะ จะได้กลับมาเริ่มต้นจะเจอกันในชีวิตจริงนะ พลังงานออกบอกว่าความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ค่อยๆก่อร่างสร้างครอบครัวนะ แต่ว่ามันจะมีความสุขความสบายใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผู้อ่านมองดูว่าคนอายุน้อยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์มีส่วนทำให้คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคนอายุน้อยอาจจะเป็นคนที่เรียกว่า นำโชคลาภทางความรักมาให้นะ แต่ว่าหลายๆท่านท่านผู้อ่านมองดูว่าได้เจอแล้วคุยกันอยู่เริ่มเริ่มคุย ถ้าใครได้คุยมานานมีเกณฑ์ว่าการรอคอยสิ้นสุดลงจะได้เจอกัน ถ้าใครยังไม่ได้เจอระยะเวลาบอกไปแล้วว่าเมื่อไหร่จะได้เจอ แล้วก็เจอทางไหนนะคะ บอกแล้วว่าพอเจอแล้วมันจะมีความสุข คุณทั้งคู่จะเหมือน love at first sight แหละ เจอกันแล้วรู้สึกประทับใจ มันจะมีอารมณ์เรียกได้ว่ามุ้งมิ้งนะ เหมือนกับ กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง และแน่นอนนะคะ เขาหรือเธอคนนี้เนี่ยมีพลังงานของเนื้อคู่หรือว่าการแต่งงาน ถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอกันผู้อ่านมองดูว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณจะได้ใช้ชีวิตด้วยแล้วล่ะ เป็นคนสุดท้ายในชีวิตนะคะ ที่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียใจ แต่ว่า Energy ก็ออกมาเตือนว่าถ้ามีใครมาให้ตัดสินใจเลือกนะคะ อย่าลืมพลังงานนี้นะ ถ้าพลังงานมันไม่ตรงกับที่บอกไว้อะค่ะ ให้เลื่อนผ่านไปก่อนรอคนที่ใช่ เราจะได้ไม่ต้องถูกบททดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้หัวใจมันเจ็บปวดแล้วท้อ พอท้อแล้วเริ่มปล่อยวาง ทีนี้พอปล่อยวางปั๊บ โอกาสปิดเลย โอกาสที่จะได้เจอนะคู่เราอ่ะ มันปิดลงเลยนะคะ อ่ะ น่าจะครบถ้วนกระบวนความ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก แองเจิลกันหน่อยว่ามีข้อความอะไรก่อนที่จะไปถึงข้อความสุดท้ายจาก ความรัก ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณ เอาสักกี่ข้อความดีสักสองเนาะ สองนะคะ หนึ่ง สอง ได้แล้ว ข้อความแรก อืม สิ่งที่สำคัญที่สุดอะ Energy นี้เดี๋ยวเปรียบเทียบง่ายๆ คือคุณต้องพยายามเติมไฟของความไฟแห่งแรงปรารถนาในตัวคุณให้เยอะๆ อย่าเพิ่ง burn out burn out หมายความว่าอะไร หมายความว่าหมดไฟในสิ่งที่ฝันที่คิดจะทำมันหมดไปแล้วนะคะ ชีวิตคุณนับจากนี้มันมีเกณฑ์การ transform energy judgment ขึ้น ท่านเซนต์ไมเคิลก็มาบอกว่าชัวร์คุณจะมีเกณฑ์การ transform เกิดขึ้น จากการได้พบรักครั้งนี้ หรือว่าก่อนจะพบเจอความรัก คุณมีเกณฑ์การจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งจะนำพามาให้ได้รับได้พบได้เจอคนคนนี้ เนื้อคู่ของคุณที่ทำให้ชีวิตคุณนะนับจากนี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีความสุขความมั่งคั่งนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มองไม่ค่อยเห็นดราม่าด้วยนะ ดังนั้นคุณจะเจอคนที่เรียกได้ว่าอยู่ด้วยแล้วไม่ค่อยทะเลาะกันน่ะ พลังงานมันดีแล้วก็มีความสุข อ่ะเดี๋ยวเราขอข้อความจากความรักสักหน่อยนะ เดี๋ยวดูซิว่ามีข้อความอะไรถึงคุณนะ เกี่ยวกับ Spirit นะคะ ข้อความจากเขาหรือเธอคนนั้นออกมาบอกว่า Spirit love you หมายความว่าคุณเป็นที่รักของ Universe คุณเป็นที่รักของจักรวาล คุณเป็นที่รักของพระเจ้านะคะ Life loves you นะคะ คุณเกิดมาคุณเป็นที่รักนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็เพื่อที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ และ we love you นั่นหมายความว่าทั้ง Universe ทั้งจิตวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่นะคะ แล้วก็คุณเป็นที่รัก รวมถึงตัวเขาด้วย ก็รักคุณนะสามสิ่งสามประการนี้รักคุณ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้รู้เอาไว้ว่าคุณเป็นที่รัก เป็นที่รักเสมอสำหรับ คนที่เขารักคุณ คนที่เขาแคร์คุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าไม่เป็นที่รัก ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคนคนนั้นไม่ใช่เป็นคนที่เขารัก ไม่ใช่เป็นคนที่คู่ควรกับความรักของคุณ ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ บางครั้งคนบางคนก็ต้องการแค่บางสิ่งที่ธรรมดา แล้วก็ไม่สามารถที่จะจ่ายราคาสำหรับสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นได้ ขอให้รู้ไว้ว่าคุณเป็นคนที่พิเศษ ยิ่งเขาพยายามทำให้คุณแย่มากเท่าไหร่ นั่นแสดงออกถึงความอ่อนแอในตัวเขา ที่ต้องการจะทำให้ใครสักคนดูแย่เพื่อที่จะให้ตัวเองดูสูงขึ้น แต่อย่าไปแย่อย่างที่เขาอยากให้เป็น ลุกขึ้นมาดีที่สุดจนเขารู้สึกว่าพลาดไปละ ที่เสียคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด และอย่าได้หวนคืนกลับไปถ้าใครคนนั้นทำคุณเจ็บปวด ดูถูกคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงให้เกียรติตัวเอง ด้วยการกล้าพอที่แม้ว่าจะต้องอยู่คนเดียวก็ขอให้อยู่ให้ได้ จนกว่าวันนั้นที่คุณจะได้พบ คู่รักของคุณเนื้อคู่ของคุณเศรษฐีผู้ใจดีมีเมตตาของคุณ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ